ทุกครั้งอ่ะมันทุบลงทีนี้ตอนเราเหวี่ยงไปเนี่ยตอนเราจะกลับมาเนี่ยหลังมือซ้ายมันจะกวาดธรรมชาติเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยที่โปรสอนเมื่อกี้เนี่ยมันจะกวาดธรรมชาติ ก็คือตัวนี้ ถอยดิ สวิงแล้วถอยดิ สอยถอย ตีแล้วถอย ตี no ตีแล้วถอยมือ นี่ไง ดึงกลับ ถอยแรงๆแล้วถอย ถอยถอยให้ได้ อ่าแรงๆดึงถอย yes อีก ถอยเอาตีได้เลยทรงเดียวกัน ไปแล้วถอย เห็นเห็นเอเรียเด้งไหมนี่ นี่เห็นเอเรียใส่ไปปุ้งแล้วเด้งไหม เห็นเด้งหรือยัง เริ่มเด้งแล้ว ฉะนั้นถ้าใช้แขนซ้ายกับแขนขวาให้เป็นน่ะพลังมันเยอะ ดึงให้ได้นี่นี่ปั๊บเสร็จดึงให้ได้ ฝึกอยู่แค่นี้ วันนี้